สวัสดีครับพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPTGuide นะครับซึ่งคราวนี้นะครับผมจะมาแนะนำ light novel ไทยหนึ่งเรื่องหรือนิยายไทยนั่นเองก็คือตึ๊ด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 ฟู่นี่ครับ AKOMA 0 นะครับเก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับซึ่ง light novel เรื่องนี้นะครับเป็นภาคแรกหรือภาค zero ภาคศูนย์ของการ์ตูนไทยเรื่องนี้ครับ หลายคนคงเคยได้ยินอยู่นะครับ LUNATICAKOMA นะครับนี่ครับ LUNATICAKOMA เป็นการ์ตูน4ช่องนะครับ light school ในโรงเรียนเรานั่นเองนะครับ school style โรงเรียนไทยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมยังไม่เคยแนะนำนะครับเนื่องจากมันยังไม่จบแต่ถ้ามีโอกาสก็จะหยิบมาแนะนำกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรูปเล่มกันก่อนนะครับขนาดก็ น่าจะเป็น A6 นะครับเท่ากับ light novel นะครับเล็กกว่าหนังสือการ์ตูนทั่วไป Pocket Book นะครับเล็กกว่านี้ครับเทียบให้ดูจะๆนะครับให้เห็นกันผมเล็กกว่าจริงๆนะครับ ก็ ปก2ชั้นนะครับนี่ครับปก2ชั้นมีข้างใน แล้วก็ข้างนอกนะครับที่ปีกปกก็มีคอมเมนต์ของผู้แต่งกับ เจ้าของเรื่องนะครับเป็นคนละคนกันนะครับเหมือนได้รับมอบให้คนแต่ง นะครับมาดูนะครับ story เนื้อเรื่องของ AKOMA 0 เนี่ยผู้การเอฟเป็นคนแต่งนะครับส่วน LUNATICAKOMA นะครับเป็นคุณเทลกอรี่นะครับทั้งแต่งนะทั้งวาดอันนี้คุณเทลกอรี่ก็เหมือนให้ คุณผู้การเอฟนะครับช่วยแต่ง light novel ให้นะครับตัวเองก็วาดภาพประกอบแล้วพร้อมกับดูแลเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เป็นของสำนักพิมพ์นี่ครับ Nida Publishing นะครับ หาซื้อยากมากครับสำนักพิมพ์นี้ซื้อได้ตามงานหนังสือที่บูธนิด้ากับพะโลนะครับหรือ ต้องไปหาตาม มือสองหรือ Shopee อาจจะพอมีอยู่นะครับสำหรับสำนักพิมพ์นิด้าเพราะเขาไม่มี ไอเว็บไซต์ส่วนตัวของนิด้านะครับ <coughs> เอานะครับไปดูข้างในนะครับก็เป็นกระดาษกรีนลีฟนะครับจำนวนหน้าอยู่ที่300กว่าหน้านะครับ300กว่าหน้านี่ครับพิมพ์เมื่อปี60นะครับนี่ครับ พิมพ์เมื่อปี60นะครับสำนักพิมพ์ Nida Publishing นะครับ <coughs> รูปเล่มก็โอเคนะครับสันกาวก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบกันนะครับนี่ครับ ก็จะมีภาพสีมาให้นะครับเดี๋ยวไม่โฟกัสเดี๋ยว ขออภัยนะมันไม่ยอมโฟกัสให้โฟกัสนะครับจะมีภาพสีมาให้นะครับแล้วก็หน้าแนะนำตัวละครครับนี่ครับ หยาดทิพย์นะครับน้องหยาดทิพย์ตัวละครผู้หญิงตัวนี้นะครับน้องหยาดทิพย์ น้องหยาดทิพย์แล้วก็พระเอกของเราคุณพลลบนะครับแล้วก็น้องแมรี่นะครับดาวโรงเรียนนะครับ แล้วก็เสี่ยนะครับประธานนักเรียนนั่นเองก็คือแนะนำตัวละครหลัก4ตัวนะครับ <coughs> แล้วก็นี่ครับ น้องหยาดทิพย์นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในรูปเล่มกันนะครับว่าตัวอักษรเป็นยังไงนี่ครับสารบัญ มีทั้งหมด7บท8บทนะครับ ถ้ารวมบทนำบทส่งท้าบทแถมด้วยก็เป็น9บทนะครับ การลักษณะการพิมพ์นะครับ ใครที่ชอบการ์ตูน AKOMA LUNATICAKOMA ผมแนะนำว่าควรอ่านนะเพราะเป็นภาคเริ่มต้นของ LUNATICAKOMA นะครับเป็นรุ่นป๋านั่นเองนะยังบอกเก่าตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับเป็นรุ่นป๋าของ พวก <coughs> เนื้อเรื่องใน LUNATICAKOMA นะครับ ไปดูภาพประกอบกันครับ spoil ภาพนะผมชอบ spoil ด้วยภาพนี่ครับ น้องแมรี่กับพลลบของเรานั่นเองนะครับดาวโรงเรียนแล้วก็ นักเลงสุดเกรียนของเรานั่นเองนะครับ มีหมีด้วยครับ ให้ดูภาพนะครับ spoil ด้วยภาพนี่ครับอย่างเท่นะครับ แล้วก็นี่ครับข้างหลังนะครับ แล้วรูปเล่มก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอพูดหนึ่งเนื้อเรื่องหน่อยครับ ปกหลังรู้สึกว่า จะไม่มีเนื้อเรื่องนะครับเรื่องนี้ผมจะพูดถึงเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วกันครับก็คือ อย่างที่บอกว่าในการ์ตูนเป็นการ์ตูน4ช่องสไลด์ฮาเอาฮานะครับแต่ช่วงหลังก็มีการบู๊เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างชื่อเรื่องนี้ก็บอกอยู่แล้วเก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อแสดงว่ารุ่นพ่อต้องเป็นคนโชว์ความเก๋านะเนื่องจากเริ่มเรื่องนี่ครับก็ มีการ นี่ครับ นี่ฮะเรียกตีเป็นคุณป๋านะครับคือคุณพลลบของเราเองเรียกลูกมาครับกินข้าวแต่แล้วลูกก็เริ่มถามเรื่องของพ่อในสมัยวัยเรียนการพบเจอกันของพ่อกับแม่นะครับ จึงทำให้คุณพ่อได้เล่าเรื่องสมัยวัยเรียนของเขาที่โรงเรียนบ่อดินวิทยาด้วยถ้าผมจำชื่อโรงเรียนไม่ผิดเดี๋ยวขอดูนะครับ ที่บ่อดินวิทยานะครับ โรงเรียนบ่อดินวิทยาซึ่ง <coughs> ในเรื่องของเราก็จะบอกว่ามีตัวละครอยู่ทั้งหมด4ตัวตัวหลักนะครับคุณพลลบของเรานี่ครับ นักเลงที่หาเรื่องกับโรงเรียนอื่นไปทั่วนะครับ นักเลงที่หาเรื่องกับโรงเรียนอื่นไปทั่วนะครับพระเอกของเราแล้วก็ หยาดทิพย์หัวหน้าห้องผู้คอยดูแล คุณพลลบอยู่นะครับแล้วก็น้องแมรี่ดาวโรงเรียนที่มา ตกหลุมรักคุณพลลบนั่นเองนะครับแล้วก็ท่านประธานนะครับผู้เป็นไม้เหมือใบเบาคุณพลลบ เนื่องจากคุณพลลบนะครับก็ก่อวีรกรรมไว้หลายๆอย่างในเนื้อเรื่องนะครับอย่างเช่นการชกต่อยกับ <coughs> โรงเรียนอื่นการมาโรงเรียนสายเพราะเกิดการชกต่อยกันนะครับ ส่วน คุณ หยาดทิพย์ก็เป็นผู้ดูแลทวงการบ้านมั่งคอยติดตามพฤติกรรมคุณพลลบมั่งนะครับในเรื่องก็มีอยู่ตอนหนึ่งครับที่น้องแมรี่โดน เด็กโรงเรียนอื่นนะครับตามรังควานนะครับตามจีบคุณพลลบก็ได้เข้าไปจัดการให้ทำให้น้องแมรี่เริ่มมีความรู้สึกหลงรักคุณพลลบขึ้นมานั่นเองนะครับ ทำให้ เรื่องราวนะครับเริ่มต้นขึ้นจากการช่วยเหลือแมรี่นี่เองครับทำให้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นหลายอย่างและคุณพลบก็กลายเป็นศัตรูตัวฉกาจของทุกโรงเรียนในละแวกนั้นถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น4โรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนช่าง3นะครับและโรงเรียน สามัญทั่วไป1โรงเรียนนะครับ จึงเกิดศึก เปิดศึกเกิดขึ้นนะครับในการแย่งชิงน้องแมรี่นะครับทาง4โรงเรียนนะครับซึ่งไม่สามารถสู้กับคุณพลบได้จึงตั้งแก๊งขึ้นมานะครับตั้งวันประชุมขึ้นมาเพื่อหาวิธีจัดการกับคุณพลบก็มีการจับตัวประกันไปนะครับ และพลบกับเสี่ยของเราคือประธานนักเรียนคู่ไม้เบื่อไม้เมานะครับจะตัดสินใจ ช่วยเหลือตัวประกันอย่างไรนะครับช่วยเหลือแมรี่ช่วยเหลือ หยาดทิพย์อย่างไรนะครับ ก็ไปสามารถไปติดตามได้ในเล่มนะครับAKOMA เก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อซึ่งเรื่องนี้ผมจะไม่ spoil เยอะนะครับเพราะว่าอยากให้ไปอ่านเองนะครับวีรกรรมสุดเก๋า วีรกรรมสุดเฮฮาวีรกรรมสุดป่วนการต่อสู้ของนักเรียนประเทศไทยจะเป็นยังไงสามารถไปติดตามได้ในเล่มนี้นะครับ AKOMA 0 เก๋าตั้งแต่รุ่นพ่อที่สำนักพิมพ์ Nida Publishing ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเอาเข้าสู่การให้คะแนนนะครับด้านรูปเล่มนะครับเป็น light novel ปก2ชั้นขนาดพกพาอย่างที่ผมบอกก็คือ A6 จำไม่ผิดนะครับกระดาษกินลิตนะครับ อ่านง่ายตัวอักษรใหญ่โอเคภาพสวยงามนะครับ เพราะคุณเทลกอรี่ได้บรรจงวาดในแต่ละฉากไว้อย่างสวยงามนะครับผมก็จะให้คะแนนรูปเล่มนะครับของเรื่อง AKOMA เก่าตั้งแต่รุ่นพ่ออยู่ที่9คะแนนนะครับเนื่องจากผมชอบภาพสีที่แถมมามากเลยครับเป็นการแถมภาพสีที่แนะนำตัวละครอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็300กว่าหน้ากับราคา270 บาทเนี่ยถือว่า คุ้มอยู่นะครับ สามารถพกพาไปอ่านง่ายด้วยนะครับสำหรับด้านเนื้อเรื่องอย่างที่ผมเล่าเนื้อเรื่องไปว่าเป็นวีรกรรมสุดป่วนของคุณพลบน้องแมรี่เสี่ยแล้วก็ หยาดทิพย์ของเรานั่นเองนะครับสาวผู้แสนดีนะครับในเนื้อเรื่องนะครับใครที่ติดตามอ่าน LUNATICAKOMA ก็จะได้รู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาของรุ่นป่าหรือรุ่นพ่อของตัวละครหลักของเรานั่นเองนะครับ โดยด้านเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะให้คะแนนความสนุกอยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับเป็น light novel ที่ผมอ่านรวดเดียวเลยนะครับสนุกมาก อ่านไม่นานก็จบแล้วนะครับเป็น light novel ที่คุ้มค่าและควรหาซื้อมาอ่าน1เรื่องนะครับสำหรับ AKOMA เก่าตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับ AKOMA 0 แต่ถ้าใครอยากติดตามภาคหลักซึ่งเป็นภาคการ์ตูนก็ไปหาซื้อกันได้นะครับนี่ครับ LUNATICAKOMA นี่ครับ แก๊งป่วนก๊วน AKOMA นะครับมีเล่ม1ถึงเล่ม7แล้วก็มีเล่มพิเศษ1เล่มที่แถม CD ด้วยนะครับสำนักพิมพ์ Nida Publishing นะครับอย่างที่ผมบอกหาซื้อตามงานหนังสือได้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้กับผม KuhakuPT นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามการ์ตูนไทยนะครับการ์ตูนไทย ตอนนี้ก็เริ่มมีคนหันมาพิมพ์เองหรือฝากนะครับพิมพ์พะโล้พิมพ์มากยิ่งขึ้น Let's Comic ก็ยังพอมีเปิดขายอยู่ถึงจะไม่มีเรื่องใหม่ๆนะครับก็เป็นการ์ตูนแนวอินดี้สะท้อนสังคมนะครับสำหรับ Let's Comic นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝาก กดไลค์เพจ KuhakuPT ให้ผมด้วยนะครับส่วน ท่านใดชอบกดถูกใจกด Subscribe และช่วยกันดูคลิปผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย